สวัสดีค่ะ มาค่ะ ซดข้าวต้มร้อนๆกับแม่ติ๋วนะคะ อร่อยค่ะ ใส่พริก4ช้อนนี่เลยนะคะ ของแม่ไม่มีต้นหอมเลย ไม่แต่ขึ้นช่ายเหรอ มาเด้อค่ะเด้อ มาสดน้ำกันเด้อค่ะ แซ่บๆจ้ะแซ่บๆข้าวต้ม
จะแซ่บแต่ว่า
เรื่องเผ็ดบ่ต้องห่วง ซี่จอง ใส่เลือดด้วยนะคะ อร่อยนะคะ พี่น้องชาว YouTube มากินกับแม่ติ๋วนะคะ หนองคายอากาศเย็นค่ะ ก๋วยจั๊บก็กินตอนเช้า ตอนนี้ก็ทำข้าวต้มกินตอนเย็นค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ถ้าเรามีน้ำซุป ต้มก๋วยจั๊บแล้วนะคะ
คือใส่เสื้อแขนยาวดีๆ ปิดโม่งปิดหยังนี่เด้อ อากาศหนาวปานนี้
เสือสามตัวจะอัดอยู่ จะหายใจไม่ได้แล้วแม่นไร
เอาอันพักสะเดาให้แม่จะกินเนี่ย คืออยากกินกับข้าวต้ม
แต่เราข้าวต้ม
มาแปลกๆนะคะ
แม่น เอ้ยเจี๊ยบกับเอ้ยแววมากวาดเหม็นหอมเจียวก็จะเบิดเลย
แม่ไลฟ์สดอยู่แม่ทำคลิปอยู่นะ
เห็นบ่ จักเดียว เห็นแล้ว
ไก่
อะไรผักกาดดองเหรอ
เออสมพัก
ทำไมมีขิงมีอะไรด้วย
อย่างเออเนาะสมพักทรงเครื่องบ่
มาค่ะ
ยังไงวะ
สะเดากับข้าวต้ม สะเดาขม มีผักกาดดองทรงเครื่องด้วยค่ะ ก็จะมีขิงมีพริกมีผักกาดดอง มีหอม ก็พอดีเลยค่ะ กินกับข้าวต้มนะคะ พริกแม่ติ๋วไม่กลัวนะคะสู้ได้ค่ะ นี่ค่ะพริกสู้ได้ สะเดากับข้าวต้มก็อร่อยนะคะ
กินก็แซ่บเบิด
สะเดาต้นนี้อร่อยเพราะมันขม ขิงหอมมาก
หอมเจียวอยู่ไหน
มาค่ะ พริกจินดาซอยใส่ผักกาดดองทรงเครื่อง ลูกสาวแม่ติ๋วทำนะคะ ซื้อผักกาดดองมาก็มาเอาหอมแขกซอยใส่ แล้วก็ เอา ขิงซอยใส่พริกซอยใส่ แล้วก็เติมน้ำตาลลงนิดนึง แล้วก็กินมันก็จะเป็นผักกาดดองทรงเครื่องเนาะ เลือด ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยค่ะพี่น้องจ๋า นี่มีทั้งหอม มีทั้งขิง มีทั้งผักกาดดองค่ะ มีทั้งพริก มีทั้งกระเทียม ผักกาดดองทรงเครื่อง กินกับข้าวต้ม แม่น้องพาวทำ ใครลองทำกินเองดูนะคะ ผักกาดดอง อร่อยค่ะ กระเทียมพริกขิง หอม ผักกาดดองทรงเครื่อง อร่อยอร่อยค่ะ เลือดค่ะ ดูพริก ยาวแล้ว แม่ติ๋วกินหมดนี่นะคะ จ้ะนี่มันยาวแม่ติ๋วขอจบคลิปนะคะพ้อกันคลิปหน้าแล้วค่ะบ๊ายบายรักๆทุกคนจ้า